อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน 45 เล่ม เล่มที่ 3 พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์ 3 ลำดับที่ 284 คลิป EP 284 1 ปัตตวรรคสิกขาบทที่ 10 ว่าด้วยการแลกเปลี่ยนบริขารที่เขาถวายแก่บุคคล เรื่องภิกษุณีทุลนันธา ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่า ภิกษุณีทุลนันธาให้เอาบริขาร ที่เขาถวายเพื่อ ประโยชน์ แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ที่เขาถวายอุทิศของอย่างหนึ่ง ที่เขาบริจาคแก่บุคคล ที่ขอมาเอง แล้ว แลกเปลี่ยนของอย่างอื่นจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายไฉนภิกษุณี ทุลนันธา จึงให้เอาบริขารที่เขาถวาย เพื่อประโยชน์แก่ ปัจจัยอย่างหนึ่ง ที่เขาถวายอุทิศของอย่างหนึ่ง ที่เขาบริจาคแก่บุคคล ที่ขอมาเอง แลกเปลี่ยนของอย่างอื่นเล่า ภิกษุทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ ไม่ได้ทำคนที่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ ขึ้นแสดงดังนี้ 1. ปัตตวรรคสิกขาบทที่ 10 สิกขาบทวิภังค์ พระบัญญัติ 779 ก็ภิกษุณีใด เอาบริขารที่เขาถวาย เพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ที่เขาถวายอุทิศของอย่างหนึ่ง ที่เขาถวายบริจาคไว้แก่บุคคล ที่ขอมาเอง แลกเปลี่ยนของคนอื่น ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ต้องอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุณีทุลนันธา จบ สิกขาบทวิภังค์ 780 คำว่าก็ใด คือ ผู้ใด พูดเช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็ใด คำว่าภิกษุณี มีคำอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุณี เพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประสงค์เอาว่า ภิกษุณี ในความหมายนี้ คำว่า เอาบริขารที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ที่เขาถวายอุทิศของอย่างหนึ่ง คือของที่ทายกถวายเป็นมูลค่าปัจจัยอย่างหนึ่ง คำว่า ที่เขาบริจาคแก่บุคคล คือ ที่เขาบริจาคเพื่อประโยชน์แก่บุคคล ไม่ใช่แก่สงฆ์ ไม่ใช่แก่คณะ คำว่าที่ขอมาเองคือ ขอมาแล้วเอง คำว่าให้ แลกเปลี่ยนของอย่างอื่น ความว่า ให้แลกเปลี่ยนปัจจัยอย่างอื่น นอกจากที่เขาถวายเจาะจง ต้องอาบัติทุกกฎ ในขณะที่ให้แลกเปลี่ยนของนั้น เป็น นิสสัคคี เพราะได้มา คือเป็นของจำต้องสละแก่สงฆ์แก่คณะ หรือแก่ภิกษุณีรูปเดียว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุณีพึงสละของที่เป็นนิสสัคคีอย่างนี้ วิธีสละของที่เป็นนิสสัคคี สละแก่สงฆ์ ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ ห่มอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง กราบเท้า ภิกษุณีผู้แก่พรรษา นั่งกระโยงประนมมือ กล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้า ของนี้ ดิฉันให้เอาบริขารที่เขาถวายเพื่อ ประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ที่เขาถวายอุทิศของอย่างหนึ่ง ที่เขาบริจาคแก่บุคคล ที่ขอมาเอง แลกเปลี่ยนมา เป็นนิสสัคคี ดิฉันขอสละของนี้แก่สงฆ์ ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุณีผู้ฉลาดสามารถพึงรับอาบัติ พึงคืนของที่เธอสละให้ด้วยยติกรรมวาจาว่า แม่เจ้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ของนี้ที่ภิกษุณีชื่อนี้เป็นนิสสัคคี เธอสละ แก่สงฆ์ ถ้าสงฆ์พร้อมเพรียงกันแล้ว ขอคืน ของนี้ ให้แก่ภิกษุณีชื่อนี้ สละแก่คณะ ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุณีหลายรูป ห่มอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง กราบเท้าภิกษุณีผู้แก่พรรษา นั่งกระโยงประนมมือ กล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้าทั้งหลาย ดิฉันขอสละของนี้แก่แม่เจ้า ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ พึงคืนของ นี้ให้แก่ภิกษุณีชื่อนี้ สละแก่บุคคล ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุณีรูปหนึ่ง ห่มอุตราสงเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง นั่งกระโยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้า ดิฉันขอสละของสิ่งนี้ให้แม่เจ้า ครั้นสละแล้วพึง แสดงอาบัติ ดิฉันคืนของนี้ให้แก่แม่เจ้า 1 ปัตตวรรคสิกขาบทที่ 10 บทภาชนี บทภาชนี ติกะ นิสักคียปาจิตตี 781 ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์ แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีสำคัญว่า เป็น ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ให้แลกเปลี่ยน ของอย่างอื่นต้อง อาบัตินิสักคียปาจิตตี ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีไม่แน่ใจ ให้แลกเปลี่ยนของอย่างอื่น ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีสำคัญว่าไม่ใช่ ของ ที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ให้แลกเปลี่ยน ของอื่นต้องอาบัติทุลใจ ต้องอาบัติทุลใจ ภิกษุณี <coughs> สละแก่บุคคล ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุณีรูปหนึ่ง ห่มอุตราสงเสวียงบ่าข้างหนึ่ง นั่งกระโยงประนมมือ กล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้า ดิฉันสละของนี้แก่แม่เจ้า ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ดิฉันคืนของนี้ให้แก่แม่เจ้า ของที่ถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีไม่แน่ใจให้แลกเปลี่ยนของอย่างอื่น ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตีย์ ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีสำคัญว่าไม่ใช่ของที่เขาถวายเพื่อประสงค์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ให้แลกเปลี่ยนของอื่น ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตีย์ ภิกษุณีได้ของที่สละแล้วคืนมา พึงรวมกับปัจจัยที่เขาถวายไว้เดิม ทุกๆกฎ ไม่ใช่ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีสำคัญว่าเป็นของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีไม่แน่ใจต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ภิกษุณีสำคัญว่าไม่ใช่ของที่เขาถวายเพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยอย่างหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติ อาบัติปฏิวาระ ภิกษุณีต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 782 1. ภิกษุณีนำกัปปิยกันที่เหลือไปใช้เพื่อประโยชน์อย่างอื่น 2. ภิกษุณีขออนุญาตเจ้าของก่อนนำไปใช้เพื่อประโยชน์อย่างอื่น 3. ภิกษุณีผู้มีเหตุขัดข้อง 4. ภิกษุณีวิกลจริต 5. ภิกษุณีต้นบัญญัติ สิกขาบทที่ 10 จบ จบอ่านลำดับที่ 284 อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน 45 เล่ม เล่มที่ 3 พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์ 3 ลำดับที่ 284 คลิป EP 284.